แพรว กีราณา ดีกรีนิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คว้ามงกุฎนางสาวไทยนนทบุรี 2568 ไปครองได้สำเร็จ เรียกได้ว่าจัดยิ่งใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะสำหรับเวทีนางสาวไทยนนทบุรี 2568 นำทีมโดยคุณวรางคณา อุเทนสุต คุณเก๋เรือนนาฏอนงค์ ผู้ถือลิขสิทธิ์กองประกวดนางสาวไทยนนทบุรี 2568 จัดโดยบริษัทเรือนนาฏอนงค์จำกัด ภายในงานได้รับเกียรติจาก CP นางสาวไทย และ Cd mut หลายจังหวัด เหล่านางงามและแขกผู้มีเกียรติกองเชียร์ ร่วมงานการประกวด Final กันอย่างหนาแน่น ณ เดอะคริสตัลชัยพฤกษ์ นนทบุรีค่ะ
ใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้รับมงกุฎของนางสาวไทยนนทบุรีในวันนี้ก็เกินกว่าความคาดฝันไว้มาก ๆเลยค่ะ โหตอนนั้นคือคิดตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าแบบว่า เออ top 5 ก็ได้ <laughs> top 4 top 3 top 2 เอา top 1เฉยเลย <laughs> อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็แบบตอนนั้นก็รู้สึกแบบตื้นตันใจมากๆ เพราะว่าแบบคำตอบที่ตอบไปในรอบสุดท้ายก็มีการพูดแบบเรื่องสถาบันที่แบบเรียนที่ศึกษาแบบเป็นคนที่แบบภูมิใจในการที่แบบเป็นลูกพระเกี้ยวมากๆรั้วสีชมพูก็แบบได้เอาคำตอบที่ได้เรียนในสถาบันมาตอบนะคะ แล้วก็ได้ ก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ทีมงานพี่ๆทุกคนเลยทั้ง staff ทั้งแบบเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้ง คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วก็พี่ช่างแต่งหน้าพี่ช่างทำผมทุกคนพี่ เลี้ยงพี่คนดูแล ขอบคุณมากๆค่ะ เพราะว่า we work as a team ก็เลยแบบสามารถแบบ ทำโชว์ออกมาได้แบบ perfect แบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ค่ะ วันนี้ก็ภูมิใจและก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ของนางสาวไทยนนทบุรีค่ะตอนจับมือก็ตื่นเต้นค่ะ ไม่คิดว่าจะมาถึงรองหนึ่งได้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณ พี่ๆทุกท่านที่ support เด็กน้อยคนนี้ค่ะ ทุกครั้งที่ประกวดก็จะคอย support ตลอดก็ขอบคุณมากๆค่ะ
หนูก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็ออกจาก safe zone ตัวเองสุดๆค่ะ ก็ มันฝันที่ไม่กล้าฝันนะคะพี่ หนูก็แบบ เมื่อวานหนูก็เพิ่งแบบนั่งมอเตอร์ไซค์กลับไปหอแล้วแบบหอที่อยู่รัชดามาซ้อมหนูก็แบบ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมายืนอยู่จุดนี้ค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะภูมิใจกับตำแหน่งที่ได้นะคะ แล้วก็ยินดีกับน้องที่ได้มงกุฎวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆสื่อทุกท่านนะคะ ที่ให้ความสนใจกับนางสาวไทยนนทบุรีวันนี้ด้วยค่ะ ก็อยากฝากทุกท่านนะคะ ที่อยากทำตามความฝันนะคะ มันไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้ยากค่ะ เพียงแค่ลงมือทำค่ะ
ก็สำหรับกิจกรรมต่อไปของนางสาวไทยนนทบุรีนะคะ ก็น่าจะ ติดตามได้ตามเพจ Facebook ของนางสาวไทยนนทบุรีนะคะ แล้วก็ฝากถึงผู้เข้าประกวดปีหน้านะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นแล้วคุณตั้งใจแล้วก็ทำต่อไปค่ะ ก็สักวันหนึ่งก็เป็นวันของคุณค่ะ